สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแหม่มพามาชมสวนแหม่มณัฐนะคะอำเภอโนนไทยโคราชค่ะ นี่นะคะ เราจะปลูกขี้เหล็กนะคะ ฝั่งนี้เราปลูก ยี่สิบ ต้นนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมีต้นมะยมอยู่ตรงโน้น ต้นคูณจะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นคูณ อ่า นี่ต้นคูณ แล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็สวัสดีจ้า จะกลับกรุงเทพแล้ว จ้าเดี๋ยวมาใหม่จ้ะ <laughs> สิ้นเดือนจ้ะ ใช่ แล้วนี่ก็จะเป็นมะขามเทศเพชรโนนไทย นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นห้วยลำเชียงไกร ตอนนี้น้ำจะเริ่มแห้งนิดนึง แหม่มพามาชมด้านซ้ายมือนะคะ ต้นไม้ของแหม่มณัฐนะคะ ส่วนที่ดินตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมเราถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถมสองครั้งนะคะ ถมปีหกหก แล้วก็ถมปีหกเจ็ดด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีต้นแคค่ะ คุณผู้ชม มาถ่ายรูปกับต้นแคก่อน เห็นน้ำด้วยนะคะ ต้นแคเล็กๆ อันนี้ มะนาวโกรนมาก อุ๊ย ดอกร่วง ตรงนี้เป็นชมพู่นะคะ คุณผู้ชม ซื้อมาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต้นปีบค่ะ ต้นแคนานะคะ มะม่วงนะคะ อันนี้สองต้นสูงมากเลย โอ้ ต้นนี้สูงมากๆเหมือนกัน อันนี้อยู่กับดอก นี่ยืนตรงนั้น จะได้เห็นดอกชัดๆเนี่ย ส่วนต้นนี้นะคะ ดอกสวยมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นมะม่วงพันธุ์ขายตึกค่ะ อ้าย ไงหลัง อยู่ตรงนี้ดีกว่า ขอแนวตั้งได้ไหมคะ แล้วเราก็จะมีมะกรูดตรงนี้นะคะ แม่เขาก็จะปลูกกล้วยผสม มีมะละกอฮอลแลนด์ด้วย ต้นตาลเนี้ยจะเป็นต้นที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ก็มะม่วงของเรานะคะ คุณผู้ชม จะเน้นเป็นมะม่วงแรดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมันยืนอยู่ตรงนี้เลยดีกว่า ให้เห็นมะม่วงชัดๆเลย ค่ะ ตอนนี้มะม่วงเราก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ คุณผู้ชม อ่า ตรงนี้ก็ออกดอกเหมือนกัน นี่นะคะ โซนนี้นะคะ เราทำรั้วขี้เหล็กเอาไว้นะคะ คุณผู้ชม มีต้นที่เป็นรุ่นแรกเนี่ยจะอยู่ฝั่งโน้น มี สามสิบเจ็ด ต้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็หลายต้นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนั้นนับแล้วแต่ลืมนะคะ ส่วนตรง นี้เป็นโซนมะม่วง อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บภาพมะม่วงตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงโน้นเลยนะคะพี่นัท ตอนนี้จะเป็นขนุนนะคะ ลูกค้าให้มาค่ะ แล้วเราก็จะมีมะม่วงตรงนี้อีกต้นหนึ่งกำลังออกดอกเนี่ยค่ะ สวยมาก ตรงนี้แหม่มจะเอาเป็นต้นสีม่วงๆเนี้ยมาปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็มี พลูของคุณยายด้วยนะคะ มีทองอุไรนะคะ ทองอุไร อ่า ตรงนี้จะเป็นมันของคุณแม่เป็นมันห้านาที แล้วก็อันนี้เป็นมะ เอ่อ มะกอก แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าดูโกรนมากๆเลย โอ้ ต้นนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ เป็นมะเฟืองนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีขี้เหล็กเนี่ย อันนี้ดั้งเดิมเขามีอยู่แล้ว มีขนุน มีต้นหว้า มีต้นแคนะคะ สวยๆ มีสองต้นซื้อมาต้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วก็จะมีมะม่วงค่ะ อีกสามต้นนะคะ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็มะกรูดจะอยู่ตรงนู้นด้วย อ่ะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชม ไปชมฝรั่งกันดีกว่า ฝรั่งเราจะมีตรงนี้นะคะ ซื้อมาสี่เหลือสามนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ตรงนั้นอีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีขนุนที่ลูกค้าให้มาสี่ เอ่อ สามต้นนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เราก็ทำเป็นรั้วขี้เหล็กเหมือนเดิม ทั้งหมดเลย มีต้นสีม่วงๆ ตรงนี้แจมนิดหน่อยนะคะ แล้วคุณแม่เขาก็เอากล้วยมาปลูกให้ตรงนี้ มีกระท้อนเนี่ย ตรงนี้กระท้อน แล้วก็ต้นฟอกอากาศ ต้นแคนะคะ แล้วก็แนวเป็นขี้เหล็กของเราทั้งหมดเลย อันนี้มียูคาลิปตัสด้วย ส่วนต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราจะมีต้นตาลกับสะเดาอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม อยู่ตรงต้นมะเฟืองดีกว่า หากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมีที่ดินปลูกบ้านสวยๆนะคะ มีทำ อ่า มีที่ดินของเราเองนะคะ ปลูกบ้าน ทำสวน ทำการเกษตรนะคะ เพาะปลูกนะคะเนี่ย พอเวลาที่เราได้ผลผลิตเนี่ย เราจะดีใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม สามารถสอบถามปรึกษาได้เลยนะคะ ที่แบบนะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Realestate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่นะคะ มะเฟือง เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ